ตอนนั้นช่วงที่ถ่ายทำกันยิหวาก็คือเป็นนักแสดงใหม่เนาะใช่ไหมคะ
เป็นเป็นนักแสดงใหม่อยู่ค่ะ
เออตอนนั้นเราพยายามทำการบ้านหรือว่าเรา
ก็ตื่นเต้นเล่นกับแบบพระเอก
ทำยังไง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบพระเอกอมตะที่เราแบบเคยดูแล้วเมื่อก่อนหนูก็กรี๊ดมากค่ะ
เออ
มีพี่จอยด้วยเนาะ
แต่ว่า ไม่เคยบอกพี่โดมเลยค่ะ
อืม
เหมือนแบบว่าก็
พี่ไม่รู้เลย
ใช่พี่โดมไม่รู้เลยจนเนี่ยเพิ่งมารู้
เออทำไมไม่บอกอ่ะ อ๋อกลัวเดี๋ยวจะเขินกันใหญ่อะไรโถ
เดี๋ยวจะเขินค่ะเดี๋ยวจะเขิน
อืม
ก็เหมือนแบบว่าเออเราเห็นผลงานพี่โดมมาตั้งแต่แบบ
อืม
สมัยก่อนก่อนที่เราจะเข้าวงการด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
จ้ะ
ได้มาเล่นกับอาจารย์จอยอย่างเงี้ยค่ะพี่จอยอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอ้ยตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขมากๆค่ะ
อืม
ในความตื่นเต้นนะมันก็ต้องมีความเขินไหมช่วงแรก
เขินค่ะไม่คุยไม่ค่อยคุยกับพี่โดมในกอง
อืมไม่ค่อยคุยใช่ไม่ค่อยคุยผมก็ยังคิดแต่นึกว่าเขาเป็นห้าวๆแบบเออยี่หว่าดูบอยๆดีนะอะไรอย่างเงี้ยจริงแล้วอ๋อเพิ่งรู้ว่าเป็นแฟนแฟนบอยอยู่
เขิน <laughs>
ไม่ยอมบอก
อ่ะแล้วเล่นกับน้องเป็นยังไงบ้างคะ
ดีนะครับน้องมีพรสวรรค์ในการเล่นนะครับคือณตอนนั้นเนี่ยผมยังนึกว่าเขาผ่านงานในช่องมาหลายงานแล้ว
อืม อืม อืมอืม
หนูก็
และมีความอดทนสูง
<laughs>
อืม
ผมว่าตรงนี้สำคัญ